เราจะ เอาข้าวให้สวยขนาดไหนเราก็ทำได้นะครับหากว่าเรามีสิ่งนี้นะครับ ครับสวัสดีครับช่องสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ อาพี่น้องคลิปนี้ผมจะนำเสนอให้พี่น้อง ได้รู้นะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่ทำนา นะครับ อยากให้ข้าวสวยแล้วก็ลงทุนน้อยโดยไม่ต้อง ซื้อปุ๋ยเคมีเลยนะครับ พี่น้อง ให้เราใช้วิธีการนี้นะครับ ได้ผลจริงๆนะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องก็เป็นวิธีการเราสร้างคอกวัวในที่นาเลยนะครับ เพราะว่า เราจะเอามูลของวัว ไปใส่ข้าวใส่นาในช่วงเราเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับ หรือว่าในช่วงนี้ก็ได้นะครับช่วงน้ำลดลดเราก็สามารถที่จะเอาปุ๋ยมูลวัวไปใส่ได้นะครับ นี่แหละครับเป็นทางออกของพี่น้องเกษตรกรเรา นะครับในยุคที่ปุ๋ย เคมีแพงนะครับหากว่าใส่ตัวนี้นะครับอยู่ได้ทั้งห้าปี นะครับพี่น้อง ก็อยากจะรณรงค์ให้พี่น้องหันหน้ามา เลี้ยงวัวนะครับ ในที่นาของตนเองนะครับเลี้ยงสามตัวสองตัว ก็ได้นะครับโดยใช้หญ้าในสวน โดยใช้หญ้าในที่นานะครับพี่น้องตัด เราประหยัดทั้งเยอะนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับ ก็เลยอยากจะนำเสนอให้พี่น้องได้ดูนะครับ สะดวกมากสะดวกจริงๆนะครับพี่น้อง ข้าวก็จะได้สวย นี่แหละครับพี่น้องข้าวก็จะได้สวยแบบนี้นะครับ พี่น้องดูบรรยากาศ นะครับพี่น้อง ก็เขาใช้มูลวัวเสริมนะครับ ก็เลยนำเสนอให้พี่น้องได้ดูนะครับหากว่าชาวนาทุกคน นะครับเลี้ยงวัว ไว้ในที่นานะครับแล้วก็เอามูลวัวมาใช้ ให้เป็นประโยชน์นะครับสำหรับที่นาของเรา ก็เกษตรกรเราก็มีความหวังนะครับพี่น้องครับ โดยไม่ต้องพึ่งสารเคมีโดยไม่ต้องพึ่งปุ๋ยเคมี นะครับ เพราะว่า พวกนี้เขา ราคาสูงนะครับพี่น้องสรุปไปแล้วนะครับ ก็พี่น้องดูนะครับ นี่แหละครับ เราเลี้ยง ผมก็เลี้ยงไม่เยอะนะครับเลี้ยงสามสี่ตัวนะครับ เพื่อเอามูลวัวนะครับมาใส่ ในสวนนะครับ พี่น้อง ก็ยังไม่ได้ตัดนะครับหญ้าพวกนี้ก็จะตัดเป็น อาหารวัวหมดนะครับพี่น้องครับ ซึ่งเราใช้มูลวัวทั้งนั้นนะครับมาใส่ ทำให้ต้นกล้วยเขาสวยนะครับพี่น้องดูได้นะครับ ก็ทำให้ข้าวสวยนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ก็ใช้ที่ว่างๆนะครับ ในนาปลูกหญ้า พี่น้องครับ ได้ผลนะครับพี่น้องโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนหญ้าก็ขึ้นดีมากนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางที่นำเสนอให้พี่น้องเกษตรกรเรานะครับ ได้มีทางเลือก ว่าการทำนาให้ประหยัดและให้ครบวงจร ควรจะเลี้ยงวัวด้วยนะครับสักสองสามตัว แนะนำวัวตัวเมียนะครับพี่น้อง ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ดีพี่น้องเกษตรกรเรานะครับซึ่งเป็นอาชีพ ของเรานะครับ ก็ พยายาม หาวิธีการเอาวัวมาเลี้ยงนะครับเพราะว่าผลประโยชน์มากมายนะครับจากวัว เราจะได้ลูกวัวแล้วนะครับเราได้มูลวัวใส่นาอีกนะครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับพี่น้อง จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ